นะครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ที่เด็ดพี่น้อง สิมาหมกสมองงัวครับผม สมองงัว เอาตามาสองตาพี่น้อง <laughs> ตามาสองตา แต่ว่าล้างทำความสะอาดออกดีๆครับ เดี๋ยวยามถืกลูกปืนพอแฮงเนี่ย นี่ครับ พอเอาปืนยิงเนาะ ล้างทำความสะอาดออกแล้วพี่น้อง รอแต่มาหมักแล้วก็มาห่อครับผม นี่ครับ ตัวนี้ก็สิเป็น อยู่นี่ก็สิเป็นหัวหอมตะไคร้ หัวหอมตะไคร้ แล้วก็ไอ้กระเทียมครับ พริกแห้ง กับเกลือตำอยู่นี่ครับผม แสบตาเลย เดี๋ยวเฮาสิมาใส่เลยครับ มาปรุงเลย นี่ครับ ปลาร้าปรุงรสครับผม ใส่สมองงัวเลย ก็ถือว่าหุ้นให้เขาแล้วพี่น้อง คนละ 50,000 50,000 บาทครับ ตอนแรก 100,000 ก็มาแบ่งกัน มาแบ่งให้น้าเพิ่นอีกคนหนึ่ง นี่ แล้วก็ผงนัวครับผม บ่ได้ปรุงหยังมากมายดอก หอมใช่ป่ะ ปลาร้า ปลาร้านี่ ใส่เครื่องที่ว่าเฮาตำครับผม เอาใบกูดไหมนะ เดี๋ยวสิมาซอยใบกูดใส่นำครับ เพราะมันบ่ได้ฉีกเนาะ เดี๋ยวซอยเอา มาเคลียร์มาตัว น้ำปลาครับ
ติดกันไหม
เอาอีก พอ หอมแท้วะ คั่นพอให้มันเข้ากันพี่น้อง ยัดเข้าไปในอันนี้จักหน่อยครับ ปรุงแค่นี้ครับผม บ่ได้ไปใส่อันนี้หลายอย่างดอก แค่น้ำปลาร้านี่ก็โอเคแล้ว ลองเบิ่งพี่น้อง แซ่บคือที่ว่าบ่ มาแล้ว ร้องเพลงนะท่านั้นนะครับ ใส่ไข่ลงไปนำพี่น้อง เนาะ โอ้ เนี่ยเราเดี๋ยวนี้ลงน้ำแล้ววะ นี่นะครับ น้ำปลาร้าปรุงรสครับผม ลองเบิ่ง ไปลงทุนให้เขาครับ <laughs> โฆษณาของเจ้าของกัน ลงหุ้นครับผม แต่ว่าแซ่บครับ ทำก็แซ่บ เดี๋ยวรออันนี้ผักอีตู่ครับผมมาใส่ แล้วก็ห่อเลย นี่ครับ ได้ซ้ำนี้พี่น้อง
ใส่เอา
ก็หอมหย่อนบ่เนาะ เก็บมาใส่แกงเห็ดหลายโพด แล้วสิเข้าหน้าหนาวพี่น้อง โอเคครับ มาห่อ ทางนี้เป็นทอดปลาส้มเด้อพี่น้อง ปลาส้มที่ว่าเฮ็ดมื้อนั้น มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดอีกครับ 5 โล กับทอดหมูครับผม ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ตำโลวะ แต่ว่าสิมารอหมกสมองครับ หมกสมองงัว แล้วก็สิมาเฮ็ดส้มปลา แล้วก็แล่หัวหมูครับผม แต่ว่าหัวหมูนี่สิแล่ไว้ นี่ครับผม ใบยอเก็บหว่างหั้นพี่น้อง กำลังล้างจากต้นครับผม นะครับ หักจักหน่อยพี่น้อง ฮ้องจั่งซี้ครับผม
อันหนึ่งมา
แล้วอันนี้มันใส่นำ นี่ครับ เครื่องปรุงมัน นี่ แล้วก็ลูกโดดครับผม นี่ ลูกโดดใส่ครับ แล้วก็มาห่อเลยพี่น้อง
ลูกของหัวลูก
ใส่ลูกโดดแล้วบ่ นี่ครับผม เป็นอันเรียบร้อยครับ หมกหนึ่งแล้วพี่น้อง นี่ครับผม ทางนี้เป็นท้องแซลมอนเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิไปล้างทำความสะอาดดีๆครับ ค่อยสิมาเฮ็ดส้ม ตัวนี้เป็นหัวหมูครับ เดี๋ยวสิไปแล่ สิไปแล่ครับผม มีดก็อันเก่าแล้วพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวสิไปเอาแก๊สมาเป่าจักหน่อยครับผม แล้วก็มาขูดล้างออกพี่น้อง ผม มาเป่าเลยพี่น้อง เข้าท่าอยู่ตัวละ <laughs> ใส่แก๊สเป่าเอาครับ ขนหน่อย เดี๋ยวสิมาเป่าไปเรื่อยๆครับผม ค่อยทำความสะอาดออกเนาะ นี่ครับ ส่วนมากขนมันสิติดอยู่ในปลายหูเนี่ยพี่น้อง นี่แถวนี้ครับ กับแถวดั้งเนาะ กับตา นี่ครับ เดี๋ยวสิมาแล่ครับผม นี่ครับ การแล่ก็มาผ่านี่ก่อนเด้อพี่น้อง แล้วก็ลอกข้างๆออกไปครับผม นี่ลอกไปจั่งซี้ครับ หัวมันนี่บ่ต้องไปหลอนแฮงก็ได้พี่น้อง หม่องแก้มหม่องเกิ่มมันครับ เพราะว่าเราสิต้มอยู่แล้ว หัวต้มเด้อพี่น้อง นี่ครับ มันสิเป็นอันนี้ลอกของมันอยู่ เอียงมันครับ นี่ นี่ก็เข้ากรีด เอา นี่ครับ กรีดมาจั่งซี้แล้วพี่น้อง นี่ครับ ค่อยๆลอกออกไปพี่น้อง นี่ครับ หลังจากลิ้นเราแล่ออกแล้ว ตัวนี้ก็สิไว้ย่างครับผม นี่ ไว้ย่าง แต่ว่าหูนี่อาจสิต้มก็ได้พี่น้อง ทางนี้เราทำความสะอาดออกแล้วครับ แต่ว่าบ่ได้ต้มมื้อนี้ครับผม คั่วไว้ เพราะว่าเอาออกจากฟรีซไว้ครับ เอาออกละลายเนาะ นี่ นี่ครับ หน้าตา นี่ครับ แล่ออกไปเรียบร้อยครับผม เป็นชิ้นเป็นอันละ มื้อใหม่ค่อยสิมาหมักครับผม แล่ทิ้งไว้เนาะ นี่ครับ เพื่อก็ขูดออกอยู่เด้อ ตัวนี้แก๊สใหม่เด้อพี่น้อง นี่ครับ แก๊สเผาครับผม เพราะมันสิเป็นสีจั่งซี้นะ ทางนี้เป็นท้องแซลมอนครับ นี่กำลังสะเด็ดน้ำอยู่พี่น้อง ค่อยสิมาหมัก เฮ็ดส้ม ใส่หอยดองครับผม ตัวนี้ยังบ่ทันมีอันนี้เด้อครับ ลองซิมก่อน สิแซ่บบ่ หอยหยังวะ หอยแมงภู่บ่ แม่นบ่พี่น้อง หอยหยังครับ น้ำปลาร้าเราใส่เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งสมองครับผม นะพี่น้อง ตำโลวาครับ โลวาคือบักฮุ่งนี่
โลวา
โลวาพี่น้อง ทางนี้ก็เป็นนึ่งสมองครับผม แต่ว่าตาอยู่หม่องใดบุ <laughs> ตอนนี้ก็ต้มไว้พี่น้อง ต้มไว้กินมื้ออื่นครับผม ต้มหัวกับหู หูหนึ่งครับ ตัวนี้ เดี๋ยวสิมาเปิดเบิ่งนะครับผม น่าสิสุกแล้วชั่วโมงหนึ่งครับ นะครับ มาลุ้นกันพี่น้อง <laughs> สิเป็นจั่งใด ใบตองบ่มีครับ เลยบ่ได้ใส่ แต่ว่า โอ้ย ฮ้อน ใบยอนี่สุดยอดอยู่แล้ว หมกใส่ใบยอครับ คันหมกหนูใส่ใบยอนี่แฮงคักพี่น้อง โอ้ พุ้น เป็นตากินบ่ครับ หอมผักอีตู่หน่อยๆครับผม กับน้ำปลาร้าเฮา มาเด้อพี่น้องเอ้ย หมกสมองงัวครับ แต่ว่าน่าสิบ่ถืกตัวหม่องมีตามัน <laughs> นี่ครับ โอ้ย มาเด้อพี่น้อง มาแบ่งเอาผู้ละหมกครับผม กับข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้อง หมกแซ่บๆ ใส่ไข่สองหน่วยครับผม เบิ่งมันก่อโตกัน ไข่หอมครับผม สมุนไพร หอมตะไคร้ตำนำพี่น้อง ตะไคร้หอม กระเทียมครับผม สุดยอดเท่านั้น นะครับ แซ่บๆเหมือนกันครับ โอ้ ทอดหมู ทอดปลาส้มครับ กากหมู แคบหมู ตำโลวาพี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ตัวนี้ก็จกออกไปใส่ไว้เฮ็ดปลาส้มครับผม นี่ครับ โอ้ย มาเด้อพี่น้อง แซ่บๆเหมือนกันครับ เอาบ่ มาครับ นั่น ได้เวลาแล้ว หิวนอนบ่ มันหิวอย่างเดียว นะครับ ปลาส้มพี่น้อง จ้ำพริก นี่ครับ ทีเด็ด หมกหอมๆ ลูกโดดนำ โอ้ เข้าท่าด้วยพี่น้อง ใส่ปลาแดก นัวดีเป็นกระเปื่อ ตำโลวาเนาะ
มาแม่โถง จะโทษจ๋าก็เห็นว่ะ
โอ้ก็บ่เห็นจังเสียเที่ยวอย่างวะ
เอาพี่หมีเอากระทิ้งไหนกับลูก
สุดยอดเลย
กินหนูกิน
รสนี่สิจัดๆ จ้ำพริกผงกับปลาส้ม
ปูดำละขยันปูนา ปูมาก็ปูทะเล มีจะคิดอะไรครับผม
เอาบ่จะคำหืม หืม
ปูดำ จับปูดำ ลวกเป็นอย่างล่ะ มกอย่างเดียว
สมอง แนวเสีย
ส้มตำหอยดอง
แล้วก็คือหยัง เจ้าเขาปะ บ่เสียมบ่ แซ่บเลยนะ
ยังเดือด
โอ้
เดือดแม่
ดูดครับแล้ว
ลงมาแล้วครับ แม่ต้องผม น้ำต้องผมมาลูก
นะนะ
ไม่เป็นอ่ะ
จัดจานเลยพี่น้อง
เอ้ยมาให้นั่นได้ถิ่มจะเบิ่งเล่าให้ไปโดนล่างให้ด้วยเนี่ย
ไม่ไปล้างเอาโลดให้บอกให้ทิ้งว่าซั่น
ทางตันทางตันอยู่
ปั่นเขา
ให้ปากเขาเนี่ยอ้าปากให้ปาก
อย่างว่าแม่ง ขี้มันอย่าง
เขาเสียใจปากเขาผีเขาไม่ได้ใช้ปากเพื่อจะมาค่ายออก เขาบอก มันจะไม่เป็นหรอกลูก มันมีกินบักเป็นกินบักเป็น
กินเดี๋ยวก็เฮ็ดส้มปลาต่อเนาะ หืม บ่มาดอก
โอ้ยเสียงเนี่ย มันไม่เป็นหรอกลูก น้องจะไม่เป็นไม่เป็น จับปูดำจับปูดำก่อน จับปูดำมาขยำปูนา
เออ
จับปูมาคว้าปูทะเล มันจับปูดำ
เออ
หวานมากนะหวานมาก
เออ แนบอย่างเดียวเลยแนบอย่างแนบอย่าง อืม อืม
ต้องเจ้าสิ
ปะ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  ปะปะปะ
อืม
น้ำพริกยังไง
ดูครับ
น้ำพริกตาแดง
บ่แซ่บนะ
น้ำพริกแบบ
อ๋อครับ พริกหวาน
ไทยๆอ่ะ คือพริกเผาเนาะ ก็แคบหมู ว่าคนไทยเขากินแบบนี้ล่ะ ปลาเรื่องได้ต้องเอาแบบนี้ให้ได้ เขาประแดกบ้างเหรอ
เออหวาน
กินแบบ
เอาพี่น้องไอ้บังพออยู่ครับหลายปั่นแล้วเขาเอ้าดีจักหน่อย
มันยัดทางกับถึงคนละทาง
มาครับแซ่บๆเนื้อพี่น้อง
หอย
พออยู่ครับหมดหลายปั่นแล้วข้าวเหนียว <laughs> คลิปหน้าค่อยว่ากันครับ แซ่บๆเหมือนกันคลิปนี้
เข้มวะ
คือดอกเต็มหมกแล้วพี่น้อง หมดไปละ ขนาดหอยอยากมีรสชาติจะหน่อย <laughs> ดอกบ่เค็มก็สิเน่าคือเขาว่าเด้ แซ่บพี่น้องเฮ็ดเด้อคันมี สมอง